สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังสักองค์ให้ได้ศึกษากัน ผมได้นำรูปมาจากหนังสือเซียนพระ ซึ่งเป็นนิตยสารที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้นิยมและสะสมพระเครื่องครับ มีคนระดับครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงเป็นที่ปรึกษาอีกด้วย ทำให้เชื่อมั่นว่า พระสมเด็จองค์นี้มีการถูกคัดกรองว่าเป็นพระสมเด็จแท้ๆที่วงการนักเล่นพระระดับสูงต้องการ และมีมูลค่าสูงครับ
พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ บล็อกพิมพ์อกกระบอก จุดสังเกตข้อสรุปพระพิมพ์ใหญ่บล็อกนี้คือ หนึ่ง หน้าอกที่มีรูปตรงลงมาลักษณะอวบหนา ใหญ่ สอง หน้าตักแลดูหนากว่าบล็อกอื่นทำให้มือที่ประสานกัน อยู่เกือบติดชิดกับหน้าตัก สาม ฐานชั้นที่หนึ่งหรือฐานชั้นล่างสุดแลดูหนากว่าบล็อกอื่น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ครู ที่ลงหนังสือนิตยสารที่เชื่อถือได้ ลองเอามาเปรียบเทียบดู
เจตนาของผมคือ เพื่อแบ่งปันความรู้การดูพระ จะได้มีพระดีๆไว้ใช้ ไม่หลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย หรือออกตัวเพื่อให้ท่านช่วยเปลี่ยนเป็นเงิน ได้เงินมาช่วยแก้ไขปัญหายามเมื่อจำเป็นครับ ให้เปรียบเทียบพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ในบล็อกแม่พิมพ์ต่างๆ มีบางอาจารย์บอกว่า มีบล็อกแม่พิมพ์ใหญ่เพียงบล็อกเดียว แต่มีหลายท่านก็ว่า มีมากกว่าหนึ่งแม่พิมพ์แน่นอนถ้าไม่รู้ว่าควรจะเชื่อใคร ผมว่าทางที่ดีก็หารูปพระสมเด็จที่คิดว่า มีอาจารย์หลายๆคนที่ฟันธงว่าแท้ เอามาเรียงให้ดูแล้วไปดูกันเอง แล้วตัดสินใจดูกันนะครับว่าบล็อกแม่พิมพ์ควรมีตัวเดียว หรือมากกว่านั้น แล้วมีมากกว่านั้นจะมีสอง สาม สี่ ห้า ถึงหลายสิบบล็อก แล้วบล็อกไหนแท้แล้วแท้กี่บล็อก ที่เหลือเป็นบล็อกปลอมหรือแท้อยู่บล็อกเดียวบล็อกอื่นเป็นของปลอมหมด เป็นต้น นั่นก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปครับ ให้ดูสภาพความเก่าของผิว คราบต่างๆ ประเภทของเนื้อพระ ให้ดูเขาพิมพ์ เพราะถ้าจะจำแต่รูปพระ จะเห็นว่าพระองค์เดียวกัน แต่ถ่ายรูปต่างเวลา ต่างสถานที่ก็ต่างกันพอควร การให้แสงไฟ มุมตกกระทบแสง การตั้งค่า ไอ เอส โอ ค่าความ balance ของแสงอุณหภูมิสีอีก ถ้าท่านจำภาพจำเพียงรูปใบเดียว ท่านอาจจะพลาดพระสมเด็จแท้ๆดีๆ ได้หลุดมือไปได้อย่างน่าเสียดาย สุดท้ายหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกท่าน ที่นิยมและชื่นชอบพระสมเด็จทุกคนครับ และสะสมอย่างมีความสุข เพราะพระเครื่องคือพระพิมพ์พระปฏิมาที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ย่อมมีความมงคลตั้งแต่ก่อเกิดรูปลักษณ์นั้นขึ้นมาแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้มีพระสมเด็จแท้ๆไว้ในครอบครองกันทุกคน สวัสดี